สวัสดีพี่น้องแฟนปลายสู่ผู้สู่คนครับก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับกับซองกุญแจซอน Music Studio K&S ครับหรือว่าซองขู่ซ่อนแคนซิ่งนั่นเองนะครับ มือนี้ นะครับมีโน้ตดีๆมาฝากครับ เพลง อะไรก็กูนี่ แล้วก็ มันมีอีกเพลงหนึ่งไปทำนองคล้ายๆกันก็คือ รอยรักรอยมลทิน เนาะ กับ อันนี้ มันเป็นทำนองที่คล้ายๆกันแต่ว่าเขาเอาเนื้อห้องมาใส่ นะครับ คือทำนองนะ อ่า แล้วก็ ผู้ใดใส่เนื้อยังไงก็ได้นะครับใส่เนื้อ นะครับ หรือว่าอีใส่เนื้ออะไรก็กูนี่หรือว่า เนื้อรอยรักรอยมลทินก็ได้นะครับ คราวนี้ มาเบิ่ง บรรทัดแรกครับนะ ตรงนี้เลย นะครับ ซอนมีหนึ่งสองมีซอนลาลานะครับ บรรทัดแรกนะครับขออนุญาตพูดไทยกันแล้วกัน นะเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับ เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามสี่เราไปเลยครับ นะ หนึ่งสองสามสี่ แบบนี้นะครับต่อไปบรรทัดที่สองนะครับลาซอนมีเลหนึ่งสองสามสี่ นะครับตอนเลเนี่ย ต้องเอ่อต้องเขาเรียกว่าเคาะในใจนะครับนี่เลย นะหรือจะใช้นิ้วอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครแม่นจังหวะ นับในใจนะครับนับในใจให้ได้สี่ห้องสี่จังหวะต่อไปโดเรมีมีมีเลโดโดไป ปลายบรรทัดที่สองเข้าบรรทัดที่สามนะครับ มีเทคนิคที่จะฝากไว้ก็คือ การสั่นนิ้ว ให้สั่นเสียงสูงนะครับ หรือเป็นเล กดคู่แปดก็จริง เล มี นะต้องสั่นนิ้วนะครับหรือ อีกอย่างหนึ่งอาจจะเล่น ลิ้น เล อ่าเงี้ยโด ครับรัวรัวลิ้นรัวลิ้น <laughs> นะครับรัวลิ้น อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือการกลั้วกลั้วกลั้วลม นะ ใช้ลิ้นดันนะครับใช้ลิ้นดัน อ่า เนี่ยครับ นี่คือเทคนิค เบื้องต้นนะครับ หนึ่งใช้ลิ้นรัวนะครับ สองการพรมนิ้ว ครับสามการเขย่าลมนั่นเองนะครับก็ฝากให้ไป ฝึกกันดู นะครับ ตอนนี้ มาดู บรรทัดที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่า คราวนี้ ผมจะนับหนึ่งถึงสี่นะครับตั้งแต่บรรทัดที่หนึ่งถึงบรรทัดที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซอน มีหนึ่ง สองมีซอนลาลาลาซอนมีเล หนึ่ง สอง สาม สี่โดเลมีมีมีเลโดโด หนึ่ง สอง สามมี หนึ่ง สองอีตรงที่ผมนับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามเนี่ยให้ลากยาวนะครับ เนี่ย นะครับหรือเล ถ้านับจังหวะยังไม่แม่นนะครับ ถ้านับจังหวะยังไม่แม่นก็ ถ้าแม่นแล้ว หรือจะใช้ลมเป็นตัวกำหนดอีกอย่างหนึ่ง นะกระแทก พรมนิ้วก็จริงแต่ อีกด้านหนึ่งก็คือใช้ลมกระแทกลงไปนะครับพรมนะ ต่อไปบรรทัดที่สี่ห้า แล้วก็ หก นะครับสี่ห้าหก นะก็เคาะ นะครับต่อเนื่องมาจาก บรรทัดที่สาม ห้องที่เจ็ดแปดนะครับ เคาะมานะครับสี่ครั้งนะครับพอตกท้ายบรรทัดที่สามมีหนึ่งสองสามสี่มีซอนลาลาลาซอนมีเล นะครับ ที่ตรงเนี้ย ตรงบรรทัดที่สามเนี่ย ห้องที่หกเนี่ยนะครับ ก็คือมันขึ้นใหม่แล้วล่ะนะครับแทนจะที่จะขึ้นเสียงซอนนะครับ ก็ขึ้นเสียงมีไปเลย อ่า นะครับประมาณนี้ โดเรมีอ่าขอโทษครับอ่าบรรทัดที่สาม ห้องที่หกครับมีหนึ่งสองสามสี่มีซอนลาลาลาซอนมีเรหนึ่งสองสามสี่โดเรมีมีมีเรโดโดโดเรมีมีมีเรโดโดจะสังเกตเห็นว่านะครับบรรทัดที่หนึ่งสองสามและสี่ห้าหก จะ เล่นคล้ายๆกัน แต่จะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับตรงหัวนะครับตรงซอนแทนที่จะขึ้นซอนก็ รอบสองก็ขึ้นมี นะครับแล้วก็มา บรรทัดที่ ห้าหกนะครับบรรทัดที่ ห้าหกห้องที่หกเจ็ดแปด นะครับแล้วก็มา บรรทัดที่หก ห้องที่หนึ่งสองเนี่ย จะเปลี่ยนเขาเรียกว่าจะเปลี่ยนโดเรมีมีมีเลโดโดเปลี่ยนก็คือเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับจังหวะจะเพิ่มไปอีกนิดหน่อยโดเรมีมีมีเลโดโดโดเรมีมีมีเลโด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 นะครับแล้วก็นับหนึ่ง ซอลลาซอลลาซอนโด อ่า ต่อไปบรรทัดที่หกนะครับซอลลาซอลลาซอนโดซอลลาซอลลาซอนโด นะครับ ไปถึงหัวบรรทัดที่เจ็ด นะ หัวบรรทัดที่เจ็ดก็คือ เอ่อห้องที่หนึ่งที่สอง นะครับ คราวนี้ผมจะเป่ายาวเลยนะครับ ตั้งแต่ บรรทัดที่ สามก็แล้วกันนะไปบรรทัดที่สามห้องที่หกนะครับ ดูนะครับ ไปจนถึงบรรทัดที่เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ เป็นไงครับนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาเป่าตั้งแต่บรรทัดที่หนึ่งถึงเจ็ดเลย นะครับ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะพูดโน้ตก็แล้วกัน นะครับพูดโน้ต นะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้นะครับตั้งแต่บรรทัดที่หนึ่งถึงบรรทัดที่เจ็ดนะครับโดยเล่นไปพร้อมกับเมโทรนอมนะครับหรือ ติ๊กต็อก นั่นเอง เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่หกสิบนะครับเตรียมนะครับดูโน้ตด้วยนะครับใครจะแคปหน้าจอ แคปได้เลยนะครับหรือว่าใครที่จะ ไปโหลดก็ไปดูที่ใต้คำอธิบายผมจะวางลิงก์ไว้ให้ นะครับเตรียมนะครับ นับหนึ่งถึงสี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ซอนมี มีซอนลาลาลาซอนมีเล หนึ่งสองสามสี่โดเลมีมีมีเลโดโด หนึ่งสองสาม มีหนึ่งสองสามสี่มีซอนลาลาลาซอนมีเล หนึ่งสองสามสี่โดเลมีมีมีเลโดโดโดเลมีมีมีเลโดโด ซอนลาซอนลาซอนโด ซอนลาซอนลาซอนโดซอนลามีมีมีเลโดโด คราวนี้เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับตั้งแต่บรรทัดที่หนึ่งถึงบรรทัดที่เจ็ดนะครับโดยใช้แคนนะครับ ดูโน้ตไปด้วยนะครับใครจะแคปจอก็ได้เลยนะครับ ความเร็วที่หกสิบห้านะครับนับหนึ่งถึงสี่ไปนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ เพลงอะไรก็กูนี่หรือ รอยรักรอยมลทิน นะครับ ก็ ไม่ไม่ยากมากนะครับก็พอที่จะฝึกได้เพราะว่า มีโน้ตประกอบนะครับถ้าคลิปนี้เนาะ มีประโยชน์ต่อพี่เพื่อนน้องนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ